SooDYorD TaroT สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยอดจะทำคลิป Random ให้กับเพื่อนๆครับ หายไปสองวันกลับมาวันนี้อย่างที่ยอดสัญญาไว้ในชุมชนนะครับ ว่ายอดจะพยายามกลับบ้านให้เร็วนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมานะครับทำคลิป Random เนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์จะเป็นหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิป คลิป Random นะครับ ในวันนี้ยอดขออนุญาตใช้ไพ่ deck หลัก deck นี้นะครับ แล้วก็ไพ่ Oracle deck นี้ทำคลิป Random ที่มีชื่อว่าจักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้แก่คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้แก่คุณ วันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกไพ่กองใดเลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆทำสมาธิตั้งจิตให้มั่นคง และมองมาที่กองไพ่ deck หลักกับไพ่ Oracle ที่ยอดเตรียมมาในวันนี้ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอำนวยพรให้ไพ่ออกมาตามความเป็นจริงที่สุดนะครับ ถึงแม้จะเป็นคลิป Random พลังงานจะกว้างขวางมากๆเลย แต่ก็ขอให้มันเป็นจริงที่สุดนะครับ ซื่อสัตย์ยุติธรรมให้กับเพื่อนๆมากที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ยอดให้เวลาเพื่อนๆ ห้า วินาทีทำสมาธิส่งจิตส่งใจมาให้ไพ่ deck หลักและไพ่ Oracle deck นี้ออกมาตามความเป็นจริงให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงเวลานี้ยอดให้เวลาเพื่อนๆทำสมาธิ ห้า วินาทีก่อนนะครับ เชิญได้เลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำสมาธิไป ห้า วินาทีเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับยอดจะใช้ไพ่ deck หลัก deck นี้ อ่านตามความเป็นจริงให้เพื่อนๆนะครับแบบ Random ทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันนะครับ และเดี๋ยวในตอนท้ายไพ่ Oracle deck นี้ยอดจะสรุปให้เพื่อนๆอีก สาม ใบในตอนท้ายด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับจึงขอเชิญชวนเพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในช่อง SooDYorD TaroT วันนี้นะครับ ขอให้ท่านนะครับทำสมาธิตั้งจิตให้มั่นคงนะครับ และส่งจิตส่งใจมาให้ยอดและไพ่ deck นี้ด้วยนะครับ ยอดขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนี้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆ deck นี้เคารพนับถือ ได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่าง ให้ยอดอ่านไพ่ deck นี้ได้อย่างถูกต้องที่สุดเป็นจริงที่สุด ซื่อสัตย์ยุติธรรมและมีคำแนะนำที่ดีและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดครับ กับ topic ในวันนี้นะครับ Random นะครับ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้แก่คุณ ขอไพ่ deck หลักนี้ออกมาตามความเป็นจริงนะครับ ทั้งหมด สิบ ใบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูทีละใบเลยนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้าง และยอดกระจ่างให้เพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในช่อง SooDYorD TaroT วันนี้ตามความเป็นจริงนะครับ เอาล่ะครับ ใบแรกนะ แป๊บนึงนะเพื่อนติดมันติดกันนะครับ อ่ะมาแล้วใบแรกนะครับ โอ้ The Hermit ครับเพื่อนๆ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดให้กับคุณ จักรวาลกำลังให้ข้อคิด และก็ให้เพื่อนๆอยู่ในความสงบครับ ตอนนี้ชีวิตเพื่อนๆอาจจะมีเรื่องราวเข้ามานะ ปีใหม่แล้วนะครับ บางท่านบางพลังงานก็เริ่มมีเรื่องเรื่องราวนะครับ ที่เริ่มเข้ามาประดังเข้ามาหรือว่าหลั่งไหลเข้ามาแล้วทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างไรก็แล้วแต่ นี่ครับ Hermit อยู่ในความสงบ อยู่ในความนิ่ง อยู่ในความสุขุมคัมภีรภาพ อยู่ในความเขาเรียกว่าอยู่ในความมั่นคงของสติอ่าอย่ากระโดกกระเดก อย่ากระโตกกระตาก อย่ากระต่ายตื่นตูม เป็นใช้ได้นะครับ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไป จักรวาลกำลังประทานสติ ปรีชาญาณ ปัญญาญาณมาให้เพื่อนๆ จัดการแก้ไขปัญหา จงจำคำนี้ไว้นะครับว่าปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องร้ายหรือเรื่องดี ล้วนมีเหตุปัจจัยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจงหาเหตุปัจจัย ว่าทำไมเรื่องราวต่างๆถึงเกิดขึ้น และเมื่อหาเหตุปัจจัยเจอแล้ว เพื่อนๆอยู่ในความสงบอยู่ในความนิ่งใช้สติในการแก้ปัญหา แล้วจะค่อยๆผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆที่มันหลั่งไหลประเดประดังเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆได้ครับนี่คือใบแรกนะ อ่านแบบ Random ไพ่ก็จะบอกแบบนี้ Hermit ไพ่นักพรตไพ่ฤาษีออกมาก่อนนะครับ ความหมายก็ไม่เลวทีเดียว แต่มันเป็นความหมายที่เพื่อนๆจะต้องนิ่งที่สุดนะครับ ความหมายของ Hermit มันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้า มันอาจจะไม่ได้คืบหน้า มันอาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดไปข้างหน้า แต่มันไม่ได้ถอยหลังนะครับ มันเป็นการใช้ความนิ่งสงบสยบกับสิ่งต่างๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องนิ่งสงบนะ เจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในความสงบ อยู่ในความนิ่ง จักรวาลกำลังจะประทานประทาน ประทานสติสมาธิปรีชาญาณให้เพื่อนๆครับ ต่อมาใบที่สอง ไพ่ใบนี้เป็น Tower เป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงเลยเพื่อนๆ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้คุณ จะมีบางอย่างในชีวิตเพื่อนๆ ยอดต้องกราบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่มาชมคลิป Random ในวันนี้ ยอดต้องอ่านตามความเป็นจริง Tower คือการพัง การจบ การเจ็บบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหัน อีกครั้งหนึ่ง มันจะจบ มันจะเจ็บ หรือมันกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่าง จบแบบกระทันหัน ไม่ทันคาดคิด ไม่ทันตั้งตัว แต่การจบนั้นมันมีความหมายหรือนัยยะสำคัญคือ ตัวเพื่อนๆน่ะ จะต้องใช้ความนิ่งนี่ครับ ต้องใช้ความนิ่งความสงบ ระงับเหตุทุกอย่างให้ได้ จงจำไว้ทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่ของเรา ปล่อยไปเถอะครับ ยอดจำคำพระของศาสนาพุทธได้ ยอดต้องกราบขออภัยอีกรอบหนึ่ง ยอดเป็นคริสต์เป็นคาทอลิกนะครับ ยอดอาจจะพูดผิดในประโยคต่อไปนี้ แต่ว่ายอดจำได้ว่ามีพระเกจิชื่อดังอยู่องค์หนึ่งนะครับ เอ่อ ท่านพูดบอกว่าเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป เป็นพระเกจิของศาสนาพุทธ ยอดจำชื่อของท่านไม่ได้ต้องกราบขออภัย แต่ยอดจำคำสอนท่านได้ ท่านบอกว่าเมื่อสุดมือสอย ก็ปล่อยมันไป ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำสอนของเอ่อท่านใดอะนะครับ แต่เป็นของศาสนาพุทธแน่นอน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เป็น Tower ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเพื่อนๆ ที่มันจะต้องจบอย่างกระทันหัน มันจะต้องเจ็บหรือว่ามันจะต้องจากกันอย่างกระทันหัน ก็ปล่อยให้มันจบ มัน มัน มันจบไปอะนะครับ เมื่อสุดมือสอยแล้วแล้วก็ปล่อยมันไป มันไม่ใช่ของของเรา จงจำไว้ว่า เสิ่งใดที่เป็นของของเรา เราไม่ต้องตะเกียกตะกาย เราไม่ต้องพยายาม แต่ถ้าเราต้องพยายาม เราต้องตะเกียกตะกาย หรือบางทีเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วสิ่งนั้นมันก็ยังดูเหมือนว่าไม่เข้าข้าง ไม่เข้าหาเราเลย ก็ปล่อยไปได้เลยครับ เพราะว่าสุดมือสอยแล้วละ เราต้องปล่อยไปแล้ว เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะไปฉุดรั้ง ดึงรั้งอะไรไว้ได้ เพราะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามครรลองของจักรวาล ตามครรลองของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังลิขิตในบางเรื่องบางสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องปล่อยมันไป เพราะมันสุดมือสอยของเพื่อนๆแล้ว แต่เวลาปล่อยไปไม่ต้องเสียใจห่วงหาอะไรอาวรณ์มากนัก อยู่ในความสงบเนี่ย มิน่าล่ะทำไม Hermit ถึงขึ้นมาก่อน เพราะมันมีเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆจะต้องเนี่ยครับ ต้องตัดจบหรือต้อง ต้อง ต้อง อ่า หยุดไปกลางคันนั่นเองอะนะครับ เพื่อนๆอย่าเสียใจนะ ยอดอ่านตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นยอดจะไม่โกหกเพื่อนๆครับ ต่อไป มาดูใบที่สามกัน ใบที่สามจะบอกอะไรเพื่อนๆอีกตามความเป็นจริงบ้างนะครับ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้แก่คุณ อาจจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆถูกใจหรือไม่ถูกใจไม่รู้ แต่ที่รู้คือยอดอ่านตามความเป็นจริงนะครับ โอ้ The Wheel of Fortune เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะเจอเรื่องเลวร้ายมา อาจจะเจอเรื่องไม่ดี แต่สุดท้าย ท้ายสุด จักรวาลก็ไม่ได้ใจร้ายกับเพื่อนๆไปซะทุกอย่างนะ เมื่อเราเจอบททดสอบให้เรานิ่งให้เราสงบให้เรายอมรับในสภาวะที่เป็นไป เมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวโชคชะตา The Wheel of Fortune ก็ขึ้น เนี่ยต่อกันเลย Tower จบจากเจ็บเสร็จปุ๊บ โชคชะตาก็จะหมุนนำพาเพื่อนๆไปสู่ทางที่ดีขึ้นแล้ว เจ็บเพื่อจบ จบเพื่อไปเริ่มในสิ่งใหม่ที่ดีกว่า อ่า เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ The Wheel of Fortune ขึ้น อนาคตตัวเพื่อนๆเองก็จะดีขึ้น คนที่เคยเสียไปแล้ว เสียไปแล้วหมายถึงว่าเสียมิตรภาพไปแล้ว หรือไม่ได้คบกันแล้ว อาจจะกลับมามีมิตรภาพดีๆต่อกัน หรือก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆก็ได้นะครับ หรือคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เสียความรู้สึกไปแล้ว อาจจะมีบางเหตุการณ์ ถ้าเพื่อนๆนิ่งตรึกตรองดู อาจจะทำให้หมุนวนกลับมาเจอกัน โคจรมาเจอกันอีก และความรู้สึกดีๆอาจจะกลับคืนมาก็ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์หรือล่วงรู้อนาคตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้ยอดจะกล้าพูดตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าดูตามหน้าไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นต่อจาก Tower แปลว่าเมื่อเพื่อนๆเสียในสิ่งหนึ่งไปแล้ว สิ่งนั้นเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยไปตามครรลองของเขา และถึงเวลาจักรวาลจะนำพาสิ่งใหม่มาทดแทนสิ่งเก่าที่เพื่อนๆหายไปแล้วนั่นเอง ยอดเชื่อว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิป Random ในวันนี้จะได้รับบททดสอบและได้รับการลิขิตจากจักรวาลแบบนี้แหละครับ เสียบางอย่างไปแต่คุณจะได้บางอย่างมานะครับ ต่อไปใบที่สี่นะ ใบที่สี่ ใบนี้เป็น Three of Pentacles สามเหรียญ แล้วก็สิ่งที่จะจักรวาลจะลิขิตมาให้คุณคือการเริ่มก่อร่างสร้างตัว สร้างตนเอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะสูญเสียอะไรไป จะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ให้นิ่งเข้าไว้นะครับ หาต้นเหตุต้นตอของปัญหาให้ได้ เมื่อหาเจอก็เริ่มอุดจุดบอด แก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่สาเหตุ และ Three of Pentacles สามเหรียญจึงบอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นใหม่ เป็นหนทางที่ดีขึ้น ยอดกล้าพูดว่าดีขึ้นแน่ เพราะว่า Tower ตอนแรกยอดก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันดีหรือไม่ดี The Wheel of Fortune เริ่มบอกมาว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี พอเปิดมาเป็นใบที่สี่ เป็นสามเหรียญก็คือดีอะครับ ก็คือเริ่มตั้งต้นกันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ ก่อร่างสร้างตัวกันใหม่ ใครเคยล้ม เคยพัง มันก็จะลุกขึ้นมา แล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ สามเหรียญบอกมาแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมา สามเหรียญไปแล้วนะครับ ต่อมาใบที่ห้า ใบที่ห้า บอกเพื่อนๆว่า Four of Swords สี่ดาบ สี่ดาบคือไพ่ของการต้องหยุด ต้องนิ่ง ต้องตรึกตรอง และต้องพักบ้าง ไม่ดันทุรัง ไม่ดื้อดึง ไม่ตะแบง อีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ดันทุรัง ไม่ดื้อดึง ไม่ตะแบง ประเมินศักยภาพตัวเอง ถ้าเราไม่ไหว ไปต่อไม่ได้ หรือมันไม่สามารถจะไปได้แล้ว ยอมรับความเป็นจริงนะ สุดมือสอยปล่อยมันไปนะครับ สี่ดาบเพื่อนๆต้องพักบ้าง ความหมายของสี่ดาบคือต้องหยุดพักแล้ว พักไม่ใช่พักแบบทิ้งทุกอย่างนะ พักแล้วตั้งสติด้วย Hermit กำกับไว้ตั้งแต่แรกด้วย Hermit คือการตรึกตรองใคร่ครวญใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นไพ่ที่ออกมาสี่ดาบจึงบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆแน่นอน Tower ก็ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคงจะคิดเยอะคิดมากแล้วก็หนักอกหนักใจมากพอสมควรทีเดียว คงจะมีหลายเรื่องให้เพื่อนๆได้คิดนะ ที่เพื่อนๆที่มาดูคลิปช่องSooDYorD TaroT และให้เกียรติมาดูคลิป Random นี้คงจะมีเรื่องทยอยเข้ามาให้เพื่อนๆได้ขบคิด หรือได้วิตกกังวลหรือได้ครุ่นคิดอะไรบางอย่าง และสี่ดาบเนี่ยบอกเพื่อนๆตามความจริงว่าเพื่อนๆอย่านะ อย่าเครียดเกินไป อย่าทุกข์เกินไป อย่าหนัก อย่าเหนื่อยเกินไป ให้พักบ้าง เพราะสี่ดาบคือไพ่แห่งการพัก พักไม่ใช่หมายถึงพักและทิ้งทุกอย่าง พักเพื่ออะไรครับ เพื่อตั้งสติ ย้อนกลับมาใบแรกเพื่อตั้งสติ เพื่อหาลู่ทาง แนวทาง ทางออก ต้นตอ ต้นเหตุ สาเหตุของปัญหาครับ แล้วเพื่อนๆจะผ่านไปได้ อ่า นี่คือความหมายของไพ่ ซึ่งสอดคล้องล้อกันมาอย่างไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องราวเลยนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันในไพ่เด็กหลัก ครึ่งทางผ่านไปแล้ว ห้า ใบ ห้า ใบแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังนะครับว่าใบที่ หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ไพ่จะบอกอะไรเพื่อนๆ ที่มาชมคลิป Random ในช่องSooDYorD TaroT วันนี้ตามความเป็นจริงบ้างครับ ใบที่หกครับ Five of Wands นี่ไง เป็นไพ่ของการทะเลาะ เป็นไพ่ของการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่เลย หัวร้อนง่าย หงุดหงิดง่ายนะครับ มีวาทะ มีปากเสียง กระทบกระทั่ง กระแทกแดกดัน หรือแซะกันง่ายมากเลย เนี่ยสัญลักษณ์ของการที่เพื่อนๆ เอาไม้มาไล่ฟาดกันเนี่ย ทะเลาะกันจู่โจมเนี่ย บางคนโดนตีลงไปนอนแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของการวู่วามหัวร้อน ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ จักรวาลจะส่งบางสิ่งบางอย่างมาเป็นบททดสอบเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักนิ่งที่สุด นิ่งที่สุด ตรึกตรองให้มาก อดทน อดกลั้นขันติมานะให้มาก แต่ถ้าควบคุมไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการทะเลาะกัน เมื่อเกิดการทะเลาะกัน มันก็จะกลายเป็นการพังเนี่ย เห็นไหม ไพ่สอดคล้องกันทุกใบเลยนะฮะ มันก็เกิดจะเกิดการพัง มันก็จะเกิดการเสียมิตรภาพ เสียความรู้สึกต่อกัน แต่ถ้าเพื่อนๆควบคุมได้ ถ้าเพื่อนๆควบคุมตัวเองได้ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้มาเนี่ยครับ โอกาสที่จะเจอสิ่งที่ดีขึ้น ตั้งตนได้มากขึ้น ก็จะเป็นของเพื่อนๆ แต่จะตั้งตนได้ ตั้งตัวได้ โอกาสดีๆมาแล้ว เพื่อนๆก็จะต้องหยุดคิด ใคร่ครวญไตร่ตรอง ประเมินตัวเองให้ดี เพราะสี่ดาบก็ขึ้นด้วย เห็นไหม จักรวาลจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าประมาทเลย อย่าหัวร้อน อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าตะแบง อย่ากระแทกแดกดันด้วย ขอให้เพื่อนๆนิ่งที่สุด ตั้งสติที่สุด โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมของการแข่งขัน เพื่อนๆควรจะนิ่งที่สุดเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นใบที่เจ็ดนะครับ เป็นใบนี้ครับ Six of Wands แหม เสียงเริ่มสูงขึ้น เป็นไพ่ของชัยชนะครับ ชัยชนะจะเกิดกับเพื่อนๆ ชัยชนะที่ได้มาด้วยความแข็ง ด้วย ด้วยความไม่ง่าย ต้องแข่งขัน หรือแลกมาด้วยการ การลงทุนลงแรงหยาดเหงื่อแรงงาน พลังความคิด สติปัญญาแรงกายแรงใจทุกอย่าง เพื่อนๆจะต้องลงแรงกายแรงใจและลงพลังความคิดสติปัญญารวบรวมทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเอาชนะหรือว่าฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆไปให้ได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกออกมานะครับ ตามความเป็นจริง ต่อมาใบที่แปดครับ ใบที่แปด ใบนี้เป็น โอ้โห Nine of Pentacles เลยครับเพื่อนๆ Nine of Pentacles แปลว่าเก้าเหรียญ นี่ไงครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเหรียญเรียงกันสวยงามอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เพื่อนโดนทดสอบ หลังจากที่เพื่อนต้องฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่าง เหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจ ทะเลาะเบาะแว้งกันก็มี หรือมีการกระทบกระทั่งกันก็มี แล้วหกไม้เท้าก็บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องอดทนให้มาก อดกลั้นให้มาก ที่ยอดบอกเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็จะฝ่าฟันไปสู่ชัยชนะ ชัยชนะที่เพื่อนๆจะได้คือเก้าเหรียญ คือความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้น เริ่มมีเงินมีทองมีกินมีเก็บมีใช้มากขึ้นนะครับ นี่คือไพ่เก้าเหรียญที่บอกเพื่อนๆมา เพื่อนๆจากที่เคยขัดสน จากที่เคยไม่มี มันจะเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้น อ่ะมาดูกันนะครับ หลังจากนั้นอีกสองใบ ดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเพื่อนๆ ต่อไปเป็นใบที่เก้าครับ ใบที่เก้า ไพ่จะบอกอะไรเพื่อนๆอีกตามความเป็นจริงนะ มาครับ Eight of Swords แปด ดาบ สัญลักษณ์ของความคิดมาก แต่เมื่อเพื่อนๆมีกินมีใช้ประสบความสำเร็จแล้ว มีเงินมีทองเก็บแล้ว ก็ยังไม่วายต้องคิดมากอีก ยอดสันนิษฐานจากเรื่องราวที่หน้าไพ่เล่ามาตามความเป็นจริง ยอดเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติมาดูช่องSooDYorD TaroT แล้วก็มาดูคลิปเนี้ย คลิป Random คลิปเนี้ยนะครับ จักรวาลกำลังลิขิตสิ่งใดมาให้แก่คุณ ยอดเชื่อว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆประสบความสำเร็จ มีกินมีใช้และประสบชัยชนะความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว มันจะมีเรื่องเข้ามาให้คิดมากอีก สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ตัว คนใกล้ชิดเพื่อนๆ อาจจะเป็นญาติพี่น้องกัน หรือคนในครอบครัวเดียวกัน หรือแม้แต่เพื่อนสนิทใกล้ๆตัว คนใกล้ชิดเพื่อนๆนั่นแหละ จะนำพาเรื่องบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องเครียดๆมาให้ เรื่องทุกข์ๆมาให้ เรื่องที่ต้องคอยแก้ไขปัญหามาให้ อันนี้คือสิ่งที่ยอดจะพูดกับเพื่อนๆ ตามความเป็นจริง ยอดไม่ได้สาปแช่งให้เพื่อนๆเจอเรื่องไม่ดีนะครับ ยอดต้องบอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงว่าช่องSooDYorD TaroT จะอ่านไพ่ตามความเป็นจริง ถ้าความหมายมันไม่ดีก็จะพูดตามความเป็นจริง ไม่บิดเบือนเลย ยอดเชื่อว่าไพ่เล่าเรื่องมาตามตามที่จักรวาลลิขิตมานั่นแหละ พอวันหนึ่งเพื่อนๆลำบากมาแล้ว เพื่อนๆก็จะโดนบททดสอบให้เพื่อนต้องนิ่ง ต้องระงับตัวเองขันติให้มากๆ อดทนอดกลั้นให้มากๆ แล้วเพื่อนก็จะฝ่าฟันด้วยตัวเพื่อนๆเอง ระงับอารมณ์ตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ได้อีกนะครับทำให้เพื่อนได้รับชัยชนะ แล้วได้ความมั่นคงมั่นคงทางการเงินและของชีวิตมา แต่เมื่อชีวิตถึงความมั่งคั่งไปส่วนหนึ่งแล้ว สิ่งที่เพื่อนจะได้รับก็คือความกลุ้มใจอีก ก็สันนิษฐานว่าคนใกล้ชิดใกล้ตัวเนี่ยแหละ ไม่ไกลเลย พ่อแม่ญาติพี่น้องคนใกล้ๆเพื่อนกัลยาณมิตรที่เคยถูกถูกจริตกันมา วันหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องกลุ้มๆมาให้เพื่อนๆเนี่ยมานั่งวิตกกังวลก็ได้ เพราะแปดดาบอะมันเป็นสัญลักษณ์ของการคิดมาก ไม่ได้โดนทำร้าย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการที่นำเรื่องบางอย่างที่มันต้องคิดมาก คิดเยอะคิดในแง่ลบๆมาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเลยคิดเยอะคิดมาก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมรับไว้ให้ดีตั้งสติให้มั่นคง ตั้งแต่ใบแรกที่บอกมาเลย Hermit นะครับ เห็นไหมว่าไพ่เล่าเรื่องอย่างเป็นเหตุและเป็นผลจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะ ซึ่งเป็นไพ่สรุปเป็นใบที่สิบนะครับว่าไพ่ใบสุดท้ายของคลิป Random ในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้ตามความเป็นจริงบ้างนะครับ เอาล่ะครับไพ่สรุปใบที่สิบโอ้โห Ace of Cup หนึ่งถ้วยครับเพื่อนๆไพ่ไพ่สรุปดีมากนะครับหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยคือเป็นโอกาสของเพื่อนๆที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยจิตใจมันเบิกบานพองโตพองฟูมากขึ้นเห็นไหมฮะถ้าเพื่อนๆควบคุมตัวเองได้นะมันมีเรื่องให้คิดมากนั่นแหละแต่พอเวลามันเยียวยาได้หรือเพื่อนๆควบคุมตัวเองไม่ให้ดิ่งไม่ให้ดาวไปเยอะกว่านี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้มาคือ Ace of Cup หนึ่งถ้วยครับหนึ่งถ้วยคือการที่เพื่อนๆจะได้เจอมิตรภาพ ดีๆ คนดีๆเข้ามาหลังจากที่เพื่อนๆ อาจจะเจอ Tower ในช่วงแรกเสียใครคนใดคนหนึ่งไป แต่ไพ่สรุปบอกว่าก็จะได้ใครคนใดคนหนึ่งที่เคมีตรงกันเข้าอกเข้าใจเพื่อนๆ กลับคืนมา เพื่อนๆเคยทุกข์ใจระทมใจเครียดเศร้าใจจากเรื่องบางเรื่องที่คนใกล้ชิดเอามาให้เพื่อนๆหนักหน่วงหัวใจ แต่สุดท้ายก็จะมีเรื่องใหม่ๆ ที่ทำให้เพื่อนๆแช่มชื่นหัวใจเข้ามาทดแทนช่วยเหลือ support ให้เพื่อนๆรู้สึกจิตใจมันพองโตขึ้นฟูขึ้นนะครับฟอนไพ่สรุปแบบนี้นี่ก็คือสิ่งที่จักรวาลกำลังลิขิตทั้งหมดเนี่ยมาให้เพื่อนๆทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีคละเคล้าปะปนกันอยู่ในนี้ยอดก็อ่านให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงทั้งหมดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าบางทีไปกระทบใจเพื่อนๆว่าอยากได้คำตอบที่มันเฮ้ยฟังแล้วให้กำลังใจทุกใบแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับชีวิตเรามันคงไม่เจอความสุขล้นอย่างทุกวันหรอกมันต้องมีสุขและทุกข์บ้างซึ่งไพ่ก็บอกเล่าเรื่องมาตามความเป็นจริงยอดเองที่เป็นนักสื่อสารอ่านหน้าไพ่ก็บอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงเช่นเดียวกันก็ฝากเพื่อนๆรับฟังแล้วลองเอาไป adapt apply เตรียมการแก้ไขปรับใช้ไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับทีนี้อย่างที่ยอดแจ้งไว้ตอนต้นคลิปยอดจะมีไพ่ Oracle Deck นี้สรุปตามความเป็นจริงให้เพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในช่องSooDYorD TaroT ในวันนี้ทั้งหมดสามใบด้วยกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สามใบใบไหนจะออกมาให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้างนะครับมาดูกันนะ เอาล่ะความหมายของ deck หลักเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูไพ่สรุปนะครับจะเปิดสามใบบนเลยใบแรกสรุปว่าหยินนะครับอ่ามีหยินใบที่สอง Milk and Honey นะครับและใบที่สาม ใบนี้เป็น ติ๊กตอก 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 อ่ายอดจะสรุปให้เพื่อนๆสามใบนะครับที่ไพ่ Oracle Deck นี้ออกมาตามความเป็นจริงใบแรกหยินต้องปรับสมดุลตัวเองอย่างที่ยอดบอกนะฮะไพ่ออกมาบอกสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเพื่อนๆจะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆจะต้องกัดกลุ่มคิดเยอะคิดมากทำให้เพื่อนๆอาจจะมีเรื่องหัวร้อนทะเลาะกับใครคนใดคนหนึ่งหรือคนใกล้ชิดก็ได้เพราะฉะนั้นหยินคือเพื่อนๆต้องควบคุมตัวเองให้ดีต้องนิ่งให้เป็นและเย็นให้ได้อีกครั้งหนึ่งต้องนิ่งให้เป็นและเย็นให้ได้และเพื่อนๆควบคุมตัวเองได้เหมือนปรับสมดุลตัวเองได้เป็นในหยินหยางแต่นี่เป็นหยินเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับชัยชนะเห็นไหมหกไม้เท้าขึ้นตั้งแต่ตอนเปิดไพ่ได้หลักแล้วนะครับและชีวิตเพื่อนๆก็จะค่อยๆดีขึ้นเนี่ยเพราะความสุขสมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเจอเรื่องเลวร้ายนานๆปรับสมดุลตัวเองให้ได้ keyword สำคัญของการอ่านคลิป random ในวันนี้คือตัวเพื่อนๆเองไพ่จะบอกว่าตัวเพื่อนเองต้องควบคุมตัวเองให้ได้อย่าปล่อยให้จิตใจมันเครียดมันทุกข์มันเศร้ามัน toxic เกินไปเพราะชีวิตคนเรามันก็ทุกข์ก็เศร้าก็ toxic เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทุกข์อย่าเศร้าอย่า toxic เยอะเกินไปนะครับ Milk and Honey นมและน้ำผึ้งสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เกื้อกูลชีวิตเพื่อนๆเปรียบเหมือนนมกับน้ำผึ้งไว้เพื่อนลองนึกถึงภาพนมกับน้ำผึ้ง มีรสหวานบำรุงร่างกาย นมก็ให้แคลเซียมใช่ไหมครับ น้ำผึ้งก็ให้น้ำตาลฟรักโตสที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะฉะนั้น Milk and Honey นมและน้ำผึ้งเนี่ยแหละ จะเป็นตัวเหมือนยาประสานหรือว่าเป็นรสหอมหวานของชีวิต รสหอมหวานของชีวิต ถ้าในวิชาภาษาไทยก็อุปมาได้กับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา แค่เพื่อนๆปรับสมดุลตัวเอง ย้ำ แค่เพื่อนๆปรับสมดุลตัวเอง สิ่งดีๆในชีวิตก็จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆแล้วนะครับ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เป็นเสียงเดินของเวลาหรือนาฬิกา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะสรุปให้เพื่อนๆสุดท้ายว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง เวลาจะ healing ทุกสิ่ง ทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมง ที่นาฬิกาเดินไป ติ๊กตอก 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 เดินไป เพื่อนๆก็ใช้เวลาที่มันผ่านไปอย่าให้เปล่าประโยชน์ healing ตัวเอง ปรับสมดุลตัวเอง คิดแต่สิ่งที่ดี มองในมุมบวกๆ แล้วเวลาจะ healing คุณ เพื่อให้คุณได้เจอไพ่สรุปก็คือ Ace of Cups สิ่งดีๆที่จะเริ่มก่อเกิดขึ้นมาใหม่อย่างยั่งยืน คนรักที่เข้าใจเพื่อนๆ และเพื่อนๆก็รักเขา เขาก็รักเพื่อนๆ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ไพ่บอกมาตามความเป็นจริงนะ แล้วยอดก็เชื่อว่าไพ่คงไม่โกหก ครูบาอาจารย์คงไม่โกหก นี่คือความจริงจากหน้าไพ่ที่ไพ่บอกมา เพราะฉะนั้นยอดทำหน้าที่สื่อสารในไพ่เด็กหลัก สิบ ใบ และไพ่ Oracle สรุปอีก สาม ใบ เป็นที่เรียบร้อยด้วยความซื่อสัตย์จริงใจแล้ว ยอดเองก็ต้องขอบคุณไพ่ทุกใบที่ออกมาตามความเป็นจริง รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้ให้เกียรตินะครับ มา รับชมช่องSooDYorD TaroT นะครับในวันนี้กราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่หยุดไปสองวันอย่างที่ยอดบอกครับยอดกลับบ้านดึกมากยอดไม่มีพลังเหลือพอจะทำคลิปให้เพื่อนๆเลยยอดไม่ฝืนตัวเองเพราะถ้าฝืนไปผลลัพธ์ที่ได้ก็คงจะอ่านคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นยอดประเมินตัวเองครับว่ายอดไม่ไหวแต่วันนี้ยอดพอมีกำลังมีพลังทำให้เพื่อนๆและกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่หยุดไปนะครับแล้วถ้าเกิดในอนาคตจะมีการหยุดหรือกลับไม่ทันอีกก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะแต่ยอดก็จะแจ้งในชุมชนนะครับว่ายอดอาจจะไม่ได้ลงคลิปกี่วันกี่วันก็ว่าไปแต่วันนี้กลับมาแล้วตามสัญญานะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ตัวยอดเองและช่องSooDYorD TaroT เสมอมาครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรเพื่อนๆให้ประสบความสำเร็จและเจอสิ่งที่ดีตามที่ไพ่บอกมาทุกประการแล้วยอดฝากขอกำลังใจทุกท่านด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องSooDYorD TaroT ไว้ให้ยอดด้วยนะครับและยอดจะกลับมาพบกับเพื่อนๆชาว ช่องSooDYorD TaroT ใหม่ในคลิป Pick a Deck ตามปกติต่อไปในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขและประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนเลยนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ